สวัสดีนะครับ วันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูจักครับต้นว่านเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ ต้นนี้นะต้นเป็นต้นลูกนะครับ ต้นแม่อยู่ต้นนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้นแม่ถึงเล็กจัง โอเคครับจะเล่าให้ฟังนะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ ก็ ต้นแม่ต้นนี้เขาใหญ่แล้วเขาก็สูงมากครับ สูงยาว คืบกว่าเลยนะครับ ลำต้นเขานะครับ แล้วก็เง่าใต้ดินอีก ลุงอ้วนก็ ทำไงดีวะ ทดลองตัดดูนะครับ ที่เขาพ้นที่เขาเริ่มมีรากแบบนี้นะครับ จากดินมาเนี่ยเห็นรากไหมเนี่ย เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวบิดหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นรากไหมโอเคเนี่ยนะราก ลุงก็ตัดเลยนะครับ ตัดตรงนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้วก็เอามาทำการปักชำนะครับ ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาตกแต่งใส่กระถางแล้วก็โรยหินภูเขาไฟลงไปหน่อยนะครับ ช่วยป้องกันเชื้อราความชื้นนะครับ โอเคนะครับ แต่ การขยายพันธุ์นะครับ ลุงก็ทดลองดูเอาโคนของต้นเนี้ยก็จะยาวที่ว่าคืบฝ่านะเนาะ ทั้งเง่าล่างแล้วก็เง่าบนรวมแล้วก็ เกือบ2 คืบ เอามาหั่นนะครับ เป็นแว่นๆประมาณกันนะเนี้ย เป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ แล้วก็ลองไปชำดูคือ เอาไปหมกไว้ที่ดิน เขาเรียกดิน ก้ามปูกับผสมมะพร้าวสับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เขาก็20 กว่าวันเหมือนกันนะครับ นับจากแต่วันที่ลงชำต้นนี้นะครับ เขาก็เริ่มแตกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ เขาเริ่มแตกแล้วนะครับ จากท่อนเล็กๆนะครับ ที่หั่นไว้เนี่ยเขากำลังขึ้นอีกหลายต้นนะครับ หั่นมา ก็20 กว่าวันเหมือนกัน เขาก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพอโตหน่อยเราก็แงะออกมาแล้วก็ มาใส่กระถางเล็กๆนะครับ เลี้ยง เขาก็จะโตขึ้นมาอีก อันนี้นะครับ วิธีการชำนะครับ วันการขยายพันธุ์นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูต้น ตัวแม่ต่อนะครับ กลับมาพอดีแดดกำลังออกนะครับ ช่วงนี้เวลา 10 โมงกว่านะครับ ลุงก็มาตากแดดนะครับ เดี๋ยวประมาณก่อนเที่ยงนี้ก็ต้องเอาเข้าแล้วนะครับ ใบเขาก็จะเหลืองๆนะคือใบเริ่มแก่แล้ว เนี่ยนะครับ มีแตกมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราอยากให้เขาสวย เราก็เริ่มมาตัดแต่งนะครับ ต้นเขาเริ่มใหญ่อย่างเงี้ยเรามาตัดแต่งนะครับ ใต้โคนนี้ก็จะมีเง่านะครับ ตอนนี้ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปนั่นอะไรนะครับ แค่เอาใบพวกนี้ออก เอาออกไป เพื่อไม่ให้เขาเป็นเชื้อราเป็นอะไรนะครับ พอ อีกหน่อยเขาโตก็มีเง่าเราค่อยมาหักแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ โดยเอาเง่านะครับ ไปชำนะครับ แล้วหักแล้วเราก็มาหาต้น ตัดแต่งต้นแล้วก็มาปักชำใหม่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วเราก็จะได้ขยายพันธุ์ส่วนกิ่งที่แตกออกมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อนะเห็นไหมหน่อเล็กๆเนี่ยนะ เขากำลังแตกขึ้นมาเนี่ยหน่อเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นหน่อขึ้นมาแล้วก็ แยกไปอีกได้อีกทีนะครับ นี่นะครับ การขยายพันธุ์นะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามลุงอ้วนนะครับ สวัสดีครับ